เริ่มต้นทำ อ้อยคั้นน้ำ ระบบ โดยทำอ้อยคั้นน้ำอินทรีย์นะครับ ก็ เป็นพันธุ์สุพรรณ50ปลูกวันที่ 12 เมษายนนะครับก็ โดยใช้บ่อบาดาลโซลาร์เซลล์อัดเข้า ระบบน้ำหยด หนึ่งงานครับ 500 กว่าหลุม และห่าง 150 เมตร ก็ระยะระหว่างต้นก็ประมาณเฉลี่ยก็ประมาณ 60 ตรงนี้จะถี่หน่อย 60 ถึง 70 เซนนะครับ ระยะห่างก็เมตร 50หลุมระหว่างหลุมระหว่างแถวระหว่างหลุมก็ประมาณ 60 เซน เนี่ยสามร่องนี้มัน เราใส่ถี่หน่อย เพราะว่าจำกัดพื้นที่หนึ่งงานระบบเตรียมที่เตรียมระบบไว้นะครับ ก็ เนี่ยหลังจากปลูกได้ 20 วันนะครับ เนี่ย วันนี้วันที่ ปลูกวันที่ 12โอ้ไม่ใช่แล้วเนี่ย 12วันนี้มัน1 เมษพฤษภาก็ 18 วันครับ18 วัน เนี่ยปลูก 18 วันแล้ว ติดน้ำหยด ช่วงแรกเนี่ยทำหยดทุกวันนะครับเลย น้ำหยดเลยโซลาร์เซลล์ทุกวัน มันชุ่มเต็มที่เลย นะครับ ก็ปลูกอินทรีย์ไม่มีสารพิษปล่อยให้ยาโรคเลย นะครับ โดยคลุมใส่ปุ๋ยคอกคลุมฟางนะครับ แล้วก็มีแผนว่าจะไม่ใช่ ให้เป็นพื้นดิน เป็นอ้อยอินทรีย์เลย จะไม่มีสารพิษเลยทำเพียวๆนะครับ ตั้งใจไว้ก็คือ ครับก็ถนัดเรื่องอ้อยก็เลย คนรักอ้อยนะครับ ถนัดเรื่องอ้อยก็ ทำอ้อยให้มันมีมูลค่าก็จะเป็น จริงๆก็มีอ้อย โรงงานครับประมาณ70 กว่าไร่ก็ผลผลิตก็12-13 ตันก็ราคาอ้อยขนาดนี้ก็ พอได้ครับแต่ก็ จริงๆก็คือก็เลย มีความถนัดเรื่องอ้อยก็เห็นอ้อยคั้นน้ำมันเป็นพืชมูลค่าก็เลยลองดู อยู่กับอ้อยมาเป็น10 ปีนะครับแต่นี้ก็อ้อยคั้นน้ำก็เพิ่งสัมผัสปีนี้ ก็เลี้ยงประคบประหงมมันลูกเลยเนี่ย คุมฟาง นะครับ ลำต้นตั้งลำแล้วก็ ลักษณะเขาอย่างเงี้ยนะครับ ว่า อันนี้ตอนซื้อมาก็ ข้อตาละ จริงๆในตลาดเขาส่งก็2 บาทไอ้ข้อตาละ2 บาท2 ตาเนี่ย 6,050เนี่ยข้อตาละ2 บาท อันนี้เพื่อนกันนะครับรู้จักกัน แต่ถ้าซื้อข้างนอกก็2 ตาเขาทำท่อนละ2 ตาก็10 บาท ปลูกเป็นท่อนนั่นนะครับ แต่นี่คือ 1,050มีน้อยก็ไปขอซื้อเพื่อนมานะครับของไร่อ้อยทีราอยู่สตึกนะครับ นี่ก็เป็นเครือข่ายด้วยกันก็ ทำแบบปลอดสารพิษก็ฟัง ทั้งหมดก็เป็นแปลงมันก็เราทำกาดโร จะทำร่องน้ำให้มัน ไม่ให้ พิษเข้าแปลงนี้ได้นะครับ เริ่มปีแรกครับก็ คิดว่าจะขยายไปเรื่อยๆเดี๋ยวดูตามกำลังนะครับทำน้อยได้มากเห็นเขาว่านะครับก็ คงจะเดี๋ยวไปแปรรูปเป็น อ้อยคั้นน้ำเป็น น้ำดื่ม เป็นหลายๆอย่างนะครับ ก็ เป็นไซรัปเป็นน้ำตาลปึก ให้หมดครับแล้วเราจะขยับขยาย เริ่มจากหนึ่งงานก่อน กว้าง 20 เมตร ยาว 20 เมตรก็เท่ากับ 400 ตารางวา ไอ้400 ตารางเมตรนะครับนะครับมันหนึ่งงาน เริ่มจากนี้ก่อน ถ้ามัน ขยายพันธุ์ได้ก็จะขยับตรงโน้นฝั่งนี้ฝั่งแปลงมันนี่ก็ น่าจะเป็นแปลง ขยายพันธุ์ หมดนะครับ เดี๋ยวบันทึกไว้เป็นความทรงจำก่อน นะครับ ว่าเริ่มจากความ ทำจากแปลงยาก ดินทราย ดินทรายจัดเลยนะครับ หยดตัวนี้ไปแดดมากก็หยด ชุ่มนะครับ เริ่มจากความยากก่อน ต้นตั้งลำอันนี้ต้น ถอดยอดไม่เป็นไรสร้างความแข็งแรง ชุ่มตลอดเวลานะครับเนี่ย นะครับสังเกต ตัวนี้ เริ่มแตกหน่อนะครับ นี่ครับ ความพิเศษของไอ้ชำตามันคือ เขาสามารถแตกหน่อได้กอนะเป็น20ลำ10 20หน่อครับเนี่ยเดี๋ยวค่อยดูกัน20ถึง30เถิดน้ำสมบูรณ์นี่ มันจะเป็นกอใหญ่เลยไอ้หน่อตาเดียวนะครับ คือความพิเศษของอ้อย ที่ผมหลง เริ่มหลงรัก อ้อย มา10 กว่าปีแล้วแต่นี่จะเป็นอ้อยคั้นน้ำนะครับเนี่ยดินทรายพื้นที่นี่มันโหดมากนะครับเนี่ย บ้านหนองพวงตำบลสะเดาอำเภอนางรองจังหวัด ดินทราย ทำมันก็3 ตันเต็มที่3 ตัน ครับ ดินทราย แล้วเราทำให้มันเป็นเนี่ยก็อินทรีย์ไม่เป็นไรบู แล้วถ้า มันเป็นลำ ผลผลิตที่เอาขายได้เดี๋ยวก็จะทำเป็น YouTube ทำวิดีโอ เนี่ยตั้งแต่อ้อยที่เรากินเนี่ย มันน่ากินขนาดไหนครับคือ นะครับเนี่ยน้ำหยดที่เราพบน้ำ ครับ ปลูก นะครับ เป็นน้ำหยดน้ำราดอะไรก็ได้ไม่เป็นไรครับ ฟางคุมอย่างดีเลย แปลงนี้ก็ถอดยอดไม่เป็นไรแต่ ถอดยอด ยอดเน่าทั้งโคนเน่าก็ ยอดเน่าก็ ด้านล่างเขาจะแตกตะหน่ออยู่นะครับ ถ้าแข็งแรงเขาโผล่มาได้เขาก็จะแตกกอได้ นี่น้ำเซาะมา ดินทรายให้นั่นเลยเนี่ยไม่มีความสมบูรณ์เลย นะครับ แล้วพื้นที่นี้ก็ หวานหรือไม่หวานก็มาดูกัน ก็หวานนะครับก็หวานเพียวๆนี่ น่าจะยอดเรา ก็ถอดยอดทิ้งเลยครับเดี๋ยวเขาแตกหน่อใหม่ นะครับ ข้างล่างก็คือข้าวโพดให้ลูกชายปลูกข้าวโพดเขาทำเองปลูก <coughs> ช่วงรอ ข้าวโพดรอก่อน รอฝั่งนี้เพราะว่าเดี๋ยวนี้ได้ขยายฝั่งนี้นี่ พี่คิวปลูกเองนะครับเนี่ย แก๊งพี่คิวพี่โองไอพี่อางแล้วก็พี่ตูนช่วยกันปลูกเขาขุดเองปลูกเองผมก็ ถ่าย YouTube ให้เขาเอ้ยถ่ายวิดีโอ บันทึกให้เขาเขาปลูกเมื่อวัน อาทิตย์ที่แล้วครับประมาณวันที่17ประมาณ22 23 23 เมษาเนี่ย อาทิตย์หนึ่งงอกแล้วนี่ ครับ เรามาดู สวยครับผมเห็นก็ สวยมาก เขาจะสมบูรณ์ถ้าเขาอยู่แบบ สภาพอากาศแบบนี้ขอให้มีน้ำมันเป็นยามบ่ายก็ ชุ่มทุกร่องนะครับนี่ข้าวมาก็ เดี๋ยวคุณปู่คิวเขามาเปิดเช้าเย็นมาปิด นี่มีแดดเขาไม่ทำงานเป็นไรไม่ปิดก็ แต่เขาอยากปิดถนอมเนี่ยฝั่งนี้ ถนอมไม่ ฟิวโซลาร์เซลล์ทำปั๊มโซลาร์เซลล์ ชุ่มเลยครับ แต่ชุ่มไอ้อ้อยช้ำตาเนี่ยเขาจะชอบน้ำครับ เอาขี้วัวมาใส่แค่นิดเดียวความชุ่มชื่นก็ พิเศษของปุ๋ยคอกนะครับ ใส่ปุ๋ยคอกใส่ขี้วัว เพียวเพียว ก็ สวยก็ไม่ก็สวยนี่แตกเริ่ม หน่อที่เริ่มแตก หน่อล่างมาด้วย แข็งแรง ไหนที่ ต้นเล็กๆนี่สูนนี่แข็งแรงนะครับนี่ เห็นต้นเล็กๆเนี่ยเดี๋ยวเขาจะโตมา นะครับ ไม่ดูก็พาไปดูความทรงจำนี่ ตรงนี้แถวนี้แข็งแรง ตะทีนิดนึงตรงนี้ นี่ให้ลูกชายช่วยปลูกคิ้วช่วยปลูกมันทีนิดนึง คุด พ่อเหนื่อยแล้วให้ลูกขุดทีเลยเนี่ย สงสัยจะรีบให้อ้อยหมด ครับอันนี้ก็ ตายนี่ไม่นาตายแล้วครับนี่ถอดยอดนอก ถ้าตายก็ซ่อมเอาพุทธมาซ่อม มินที โอเคครับ นี่ สวยตรงนี้ก็น่าจะออกครับนี่ ปลูกไว้เป็น ร่องเอาไว้ จะเอาไว้ซ่อมแถวนั้นเนี่ยขุดไปซ่อมฝั่งนู้นเยอะแยะนั่นแหละ ก็ฝั่งนาที เก็บเรียกว่าน้ำหยด ตัวนี้เนี่ยว่าน้ำหยด16 มิล วาล์วน้ำหยด16 มิล ใช้สว่านเจาะนะครับ ครับ อีก 5-6 เดือนก็เดี๋ยวขยาย พาไปต่อครบ1 ปี ปีหน้าน่าจะได้ชิมรสความหวาน ของสุพรรณ50แปลง ได้ แปลงอ้อยคั้นน้ำไร่ Farm ฮักนี่ ก็ ไม่รู้ก็ทำจากความรัก รักอ้อย นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ